ครับผมสวัสดีครับมาครับมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคุไนนารูโตะนั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเท่ๆเจ๋งๆเลยนะซึ่งมันก็เป็นผลงานการออกแบบของพี่บูธอีกเช่นเคยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะครับขั้นตอนแรกนะให้ทุกคนเตรียมกระดาษ A4 ขึ้นมาเลยนะครับ1แผ่นนะ โอเคครับหลังจากที่เตรียมกระดาษ A4 มาครับขั้นตอนแรกทำการพับเป็นครึ่งกลางคางกึ่งแบบนี้นั่นเองนะ <laughs> ครึ่งกลางหรือว่าคางกึ่งนั่นเองนะ <laughs> โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกางออกฟื้บแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็พับทบเข้าไปในส่วนของครึ่งกลางแบบนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็พลิกมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยนะครับ พับเข้าไปในส่วนของครึ่งกลาง โอเคครับเสร็จแล้วก็พับทบเข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้เลยครับ แฟบแบบนี้นะ พับทบเข้าไปนะครับ ต่อไปก็หมุนไปทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แฟบแฟบ ประมาณนี้เลย เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่บูธจะหมุนมาเป็นแนวตั้งแบบนี้ฟื้บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทำการพลิกมันแฟบ นี่นะครับ ต่อไปนะครับพับส่วนนี้ลงมาเป็นครึ่งกลางเลย นี่นะครับ โอเคแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ปูจะพับส่วนนี้นะครับดันกลับขึ้นมานิดนึงนะครับโดยพื้นที่เว้นระยะตรงนี้ก็ประมาณ1เซนนะครับประมาณ1เซนนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็กดกระดาษทำรอยให้มันได้เลย <laughs> โอเคครับแบบนี้ นี่นะครับ พอเราได้แบบนี้เดี๋ยวทำการพลิกกระดาษแวบแบบนี้ครับ โอเคนี่นะครับ หลังจากที่พลิกกระดาษมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนหมุนมาทางนี้นะครับฟื้บแบบนี้เลย โอเคมา พอเราได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มพับสามเหลี่ยมตรงนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะ โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการกางส่วนนี้ขึ้นนะครับแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดันตรงนี้นะครับเอานิ้วโป้งนะครับดันส่วนนี้เข้ามา นี่นะครับนิ้วโป้งนี้ก็ดันแหวกๆมันเข้าไปนะครับแล้วก็นิ้วโป้งนิ้วนี้ดันส่วนนี้เข้ามาแบบนี้ครับ โอเคสังเกตขอบกระดาษตรงนี้นะนี่นะครับ พยายามกดลงมาให้มันเท่าๆกับขอบกระดาษตรงนี้นะ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วส่วนนี้ก็ค่อยๆแหวกมันเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคครับจะได้แบบนี้ใช่ไหมเราก็ค่อยๆบีบ ปึ๊บ โอเคนี่นะครับเราจะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เราก็พับกระดาษลงเลยฟึบ นี่นะครับ สวยงามสามงวยกันเลยทีเดียวนะ ต่อไปก็หมุนครับฟืบมาทำอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนเดิมเลยนะ วิธีการก็ไม่ยากครับเหมือนเดิมครับเอานิ้วโป้นิ้วนี้นะครับแหวกเข้าไป แล้วก็นิ้วโป้นิ้วนี้ค่อยๆดันครับ สังเกตกระดาษให้มันเสมอกับตัวรอยขอบกระดาษตรงนี้เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับพอมันได้แบบสวยงามเราก็ค่อยๆรีดนะ เราก็กดกระดาษลงมา โอเคนะครับประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราพับส่วนนี้ต่อเลยนะ วิธีการก็ไม่ยากครับพับกระดาษส่วนนี้สังเกตให้ทุกคนสังเกตรอยตรงที่มันจะมีรอยตรงนี้นะครับเห็นไหม รอยตรงกลางแบบนี้นะเดี๋ยวพี่บู๊เนี่ยจะพับส่วนนี้นะครับให้มันเลยกับรอยตรงกลางไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูนะ ว่าเลยรอยตรงกลางแบบไหนนะครับ แบบนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่บู๊ต้องให้ดูนะ โอเคเห็นไหมครับ อันนี้คือรอยตรงกลางเห็นไหม นี่นะครับ กระดาษมันจะเลยออกมาเห็นไหมนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ โอเคครับพอเราได้แบบนี้ใช่ไหม ก็หันเลยครับปึ๊บไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนกันเลยนะ ส่วนนี้ก็พับ ไปให้สุดขอบกระดาษตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสวยงาม นี่นะครับเราจะได้แบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับเอียงมาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะ นี่นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะพับส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนี่นะครับก็ค่อยๆพับเข้าไปครับแบบนี้เลยนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะ โอเคนะครับแล้วก็พับทางด้านซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับเหมือนกันเลยนะ โอเคครับเราจะได้แบบนี้ใช่ไหมพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับให้ทุกคนรีด ดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่ากระดาษมันจะแข็งนะ นี่นะครับค่อยๆรีดเข้าไป โอเคครับต่อไปนะครับเราก็พับส่วนหัวมันได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็พับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาทางด้านขวาก่อนนะ นี่นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับสามเหลี่ยมเข้ามาทางด้านซ้ายครับเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน แบบนี้เลย นี่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเอียงมาในมุมที่เราถนัดนะครับพี่บูจะเอียงมาตรงนี้นิดนึงนะครับแบบนี้แล้วก็ทำการพับสามเหลี่ยมทบเข้ามาอีกชั้นหนึ่งครับ โอเคนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ด้านขวาครับ จะขวาก่อนซ้ายก่อนก็ได้นะ <laughs> โอเคครับ นี่นะครับพอเราได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเอียงมาในมุมที่เราถนัดนะครับ ตรงนี้มันจะพับยากนิดนึงนะครับ วิธีการก็ค่อยๆพับนะครับส่วนนี้นะนี่นะครับ ประกบเข้ามานะครับแบบนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ ให้มันเสมอกับรอยตรงกลางนะครับแบบนี้ นี่นะครับเห็นไหม พี่บูลองพับให้ดูนะครับแบบนี้ เสมอกับรอยตรงกลางนะครับ พอมันเสมอปุ๊บเราก็ค่อยมาจัดระเบียบมุมด้านล่างก่อนแบบนี้ครับ กดมันลงไป โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆไปไล่ ให้มันเป็นปลายแหลมด้านบนครับตรงนี้กระดาษมันจะแข็งนะครับทุกคนต้องค่อยๆกดลงไปนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะ ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้นะเหมือนกันนะครับขอบตรงนี้ พับเข้าไป นี่นะครับให้มันเสมอกับรอยตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ไล่ด้านล่างก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็กดด้านล่างลง โอเคครับพอได้แบบนี้ก็ค่อยมาไล่ปลายแหลมด้านบนนะ ด้านบนบนบ้าน <laughs> โอเคครับแค่นี้เราก็ได้แล้วนะ พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่บูธขอหมุนมาในมุมที่ถนัดนะปึ๊บแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพับ ส่วนนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงด้ามจับมันนะครับก็ไม่ยากครับ บีบมันเข้าหากันแบบนี้นี่นะครับค่อยๆบีบปึ๊บแบบนี้เลย นี่นะครับ บีบให้มันเท่ากันนะครับเห็นไหมขอบเท่ากันนะ โอเคนะครับพอได้แบบนี้ใช่ไหมส่วนตรงนี้เราก็ค่อยๆบีบปึ๊บอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับค่อยๆบีบในตัวของคู่ในมันหน่อยนะครับ นี่นะครับ บีบแบบนี้โอเค พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับหันมาด้านนี้ปึ๊บเห็นไหม มันก็จะสวยงามกันเลยทีเดียวนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับหาเป็นปากกาหรือว่าอะไรก็ได้นะที่เรามีนะครับ ปากกาดินสออะไรก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็เอามาวาง รองตัวปลาย แบบนี้เลยครับแล้วก็ค่อยๆหมุนมันเข้ามา แบบนี้ครับ ทำให้มันเป็นเหมือนวงกลมนะครับปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับทำให้มันเป็นเหมือนวงกลมนะ นี่นะครับประมาณนี้ แล้วก็มาจัดระเบียบให้มันนิดนึงนะครับโอเคนี่นะครับบีบไว้นี่นะ พี่บุ๊กก็เอาประมาณนี้นะครับสวยงามแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็หากาวมาติดได้เลยนะครับหรือใครจะใช้ก๊อตเทปใสก็ได้นะ นี่นะครับเอาทาตรงนี้เลยนะครับ พอทาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอานิ้วบีบไว้นะครับ ปึ๊บต้องบีบไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้กาวมันติดนะ โอเคใส่กระดาษแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอากาวมาเลยครับปาดกาวเลย แบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ติดไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆวนกระดาษปึ๊บ แต่ถ้าใครมีก๊อซเทปใสหรือว่ามีกาวร้อนนะครับ จะดีมากเลยนะ กาวร้อนเหยาะนิดเดียวก็ติดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้ามันมีรอยเราก็ตัดมันได้นะ ถ้ามันบังนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้เลยครับทุกคน สวยงามนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย ตรงนี้เราก็บีบให้มันงุ้มๆลงนิดนึงนะครับ โอเคครับ สวยงามเลยนะ อันนี้พี่บูธว่าพี่บูธอาจจะทำไม่ค่อยสวยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ทุกคนก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ มันก็จะยากนิดนึงนะตอนติดกาว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเราครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคุไน ผลงานการออกแบบของพี่บูธนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาพับกระดาษด้วยกันนะ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ